สวัสดีครับ ช่องพลาย เลิฟครับ วันนี้วันดี วันนี้ได้เลิกยกเสาบ้านชายเลิฟ
เขา นำเขา รอตามงบสร้าง
เซ็น บอกเจ้าที่เจ้าทานพ่อใหญ่ประกำผู้ใหญ่ประกำนะคะ
สองหลังเพราะว่าอู้ตายเลย
พ่อใหญ่แหลม
สารบ้านเฮาแรงนักเลยต้มเขากินเด้อนี่พี่น้องนี่
พ่อ พ่อของพ่อเลิฟ มายกให้ แต่พ่อของแม่
ต้มมัก น้ำ
เลิฟ
น้ำเขาเด้นี่น้ำเต้าเขาเด้
อยู่ไกลค่ะอยู่คนละจังหวัดมาไม่ได้ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆกันมาได้อยู่
โอ้แม่ใกล้สิไข่ใส่ข้าวปูบ่นี่
เออ
ตั้งเสาแล้วเดี๋ยวก็ยกเสาขึ้น วันนี้วันดี กอก เหล็กไฟน้ำพ่อใหญ่แหลม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวถอยนี่นะ
ว่า เมนหรือเหล้าหรือซวยนี่เราก็พูดหรือแสบ
ยังจังไงวะขันบ่ว่าเขาเลยฮะ
เอาเลยบ้านเรียบร้อยแล้ว
เอ้เอา
แตงบอกเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆว่าเป็นหยังดอก มามา
เอาเหยียบที่เลยไม่ ไม่ไม่ครับผมนี่
อ่ะ <laughs> นักเติมเท่านั้นเล็ก
เขานอกแล้วดิ
พี่มึงย้ำมาพี่พี่พี่ พี่มึงย้ำมา
ยับไกลๆกัน
ยกไป
บ่ตาลายเด้อทางนะบ่ตาลายเด้อ
มัดมัดได้ก็ได้ตัวเสือมัดไป
บ้านเฮาหูว่ามาพี่น้องถังอีหยังนี่ถังน้ำปะนะ <laughs> กาแฟ ถ้าบ้านเราจะรู้เลยนะถังแบบนี้เป็นถังอะไรครับถังน้ำครับ
ชอบเคยวีซี่มันเคยดัน
นู่นแม่ครัว
เนี่ยเห็นสูงรัก
แม่ครัวกำลัง ทำขนมเส้นกับลาบ นี่ชายเลิฟเรา ดีใจปะลูก ชายเลิฟดีใจไหมครับ ชายเลิฟดีใจจะได้บ้านแล้วครับ น้ำตาไหลพี่น้อง ปวดง่าฮึปวด ทำเป็นคนกับปวดแขวล่ะพี่น้อง เดินวนไปวนมา อยู่ห่างๆ
คือว่าเอาอ่อนคือว่าเอาอ่อนน้ำเยอะ เกี่ยงแบบผมไม่ไฟใช่
ไฟต่อมาพ่วงมานะครับ
บอกว่าเสือเอาสีขาวไปยังบอดอกเอาสีนี่แหละเขาว่า
แล้วต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ อาบน้ำแล้ว เย็น อาบน้ำตาเช้าแถเลิบ
สร้างที่ได้ท่าสี เอาแต่เขามากกับพ่อแล้ว บนสร้างเขามีแต่คนสะอาดสะอาดเลย ปั่นใส่กะทิไปแม่น้อย รีดในผู้พ้นนั่งแทงไปเรื่อย
เออไอเสื้อทหารทำไมกินน้ำบ่อยจัง <laughs> ไอเสื้อทหารกินน้ำบ่อย น้ำ คอแห้งคอแห้งคอแห้ง ทำไม ปรุงเลยปรุงเลย
ยังมึงกูเจ็บปานนั้นไพ่
ฮะ
ปวด
ปรุงเลยใช่ไหม
ปรุงเลย
บหารบหาร
ใส่เอาบอกมา
ใส่จักซ้อน
ใส่ไปสองช้อนข้าวคั่วน่ะ ใส่เพราะกะเพราหอมเออ
บหารเห็ด
แล้วชูรสใส่
สามช้อน
โอ้ช้อนนี่ก็พอสามช้อนโอ้
นั่นแหละก็ยังว่าบหารเนาะคนเนาะ
แม่คั่วนี่ พริกผง ลาบหมูลาบหมู
ผง
พริกผงแล้วเอาเออเผ็ดนะเอาอีกสักหน่อย
เฮากะถึกเนาะบ่เฮากะบ่ถึกเด้อก็ยันต้มก็ยันแห้งโพด
ก็ดูว่าดูสีสันมันว่าถ้าว่าสีสันมันเป็นตะเพนเฮากับพ่อเพื่อเด็กน้อยกินได้น้ำ
ใส่รสดีบีบี
ครัวบ้านนอกนะครับ
หอมแดงมาใส่ดิ
หอมแดงบ่มีหมด
อยู่บ้านเอาบ่เดี๋ยวไปเอาให้อ่ะ
หอมแดงบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีก็เอามาครับหมดมันไม่มีขายครับมันเมิดพอดีเลยต้มน้ำยาขนมเส้น
ไม่ไปเอา
ดูดูดูจะไปให้ดูน้ำยาขนมเส้นนะครับ อีแม่เลิฟยกเสาบาทมานี่ นี่คือน้ำยาขนมเส้น เป็นแสบบ่พี่น้อง
ใส่เกลือเนาะ
ป้าใส่แล้วชิมก่อนค่ะ
ชิมแล้วชิมแล้วไอ้จืด
ป้าใส่แล้ว เออถ้าจืดก็ใส่เกลือ ชิมดูรสชาติอ่ะถ้า อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แค่ถูกปากเราก็พอทำกับข้าว ไม่ต้องถูกใจปากใครถูกปากเราก็พอ <laughs> เฮ้าแสบก็แสบทนแล้ว
เอาชิมไหมครัว ชิมมาเอ้า
ชิมวะ
ขาดอะไร
เออก็กินแค่นี้แหละ
อร่อยแล้วนะ
อร่อยแล้ว
ปิดเลยนะ
ปิดเลยเอาไม่อย่าเผ็ดมากเดี๋ยวเด็กจะกินไม่ได้
แค่นี้เนาะ
ใช่ ข้าวครัวนี่ทำเองพี่น้อง หอม ทุกอย่างทำเองครับ นอกนอกจากผงชูรสกับอันรสดี <laughs> จังซื้อเขา ตั้งเสร็จแล้ว
เขาได้เขาได้ไปได้ดีเพราะว่าเขาเป็นลิสต์ดีนะ
พวกเก็บทองหมดขึ้นเพราะยังเพราะยังเมาซื้อสปอนเซอร์กิน ทีไรมัดขึ้นเลย
โอ้ยยังดีเลยมันเป็นแซ่ไปอีกเลย
แจ้งไว้นะของมูลอีกมูลนึงเนี่ยนะ
โอ้ยชายเลิฟชายเลิฟทำไม เดินแท้
ที่เล่นไห้ขึ้น ข้าข้าแล้วหลับเลย เออว่าเดี๋ยวเนาะมึงคักอ่ะเด้อว่า
เลิฟเดินไปเดินมาโอ้ย
คนว่าไปหาหน้าผลไม้เอาไปครับบ้านนะถึงจะรอบ่ได้
พี่ปอง พี่ปองนอนนี้เย็นสบายไหมครับ ปองเอ้ย เป็นหยัง เดี๋ยวนี้ปองไม่ค่อย คึกคืนแล้วครับ ปองเฒ่าแล้วปองแก่แล้ว ปองนอนตรงนี้เลยครับ
มันหวานโคตร
เอาอีกแล้วครับ
ได้บ่
งานนี้ เราเซ่กัน
ว้าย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 
ลุง
สมเลยถ่ายเทปไหม
เราสิเซ่กันเซ่ดีครับผม
ไปไปเลย
อันนี้เป็นวัน
ยังเติมอัดกันที่ลง เราสิเซ่กันเซ่มือนี้แล้วผมว่า
สร้างเอ้ยอย่ากินน้ำเขาไรเด้อเซ่ได้เสาข่อย <laughs>
เสาเท่เลยคือ
เสาเซ่ย้อนน้ำเขาได้นี่
คุบคนเลย
<laughs>
โอ้โอ้สำรวจกัน หลายคนอยู่นะ
หลายคนอยู่เนาะ
เนี่ยยอดคน ยอดคนช่วยกันไปเลยทุกกันตั้งผู้สมผสม
มาลงมาพี่
นี่แล้ว
อัน สังกะสีเก่าเฮามีอยู่ได้เนาะ มีบ่
เอาแผ่นเดียวกับพ่อบ่ปิด ฮะบ่ตู้อบเขาไหม
บ่บ่สองแผ่นสอง
สองแผ่นเลยบ่
อบหน่อยบ่อบหน่อยก็นั่นบ่
บ่
ดีใจไหมเลิฟดีใจบ่ลูกสิได้บ้านใหม่แล้ว แม่พิมพ์จะได้เข้ามาอยู่ด้วย นู่นแม่พิมพ์ครับเดี๋ยวแม่พิมพ์ก็ได้เข้ามาอยู่น้ำ ถ้าบ้านใหม่เสร็จก็เข้ามา แม่พิมพ์ก็จะได้เข้ามาอยู่ด้วย ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจจะสั่งของแม่เลิฟนะคะ ติดต่อไปทางเพจพลาย เลิฟได้เลยค่ะ ของอาจจะช้าหน่อย แต่ได้ทุกท่านนะคะ แต่กระเป๋าอยู่กับแม่เลิฟ แม่เลิฟส่งได้ทันทีเลย แต่ว่าของเป็นเสื้อเป็นแก้วก็ต้อง สั่งเป็นออเดอร์ค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าชายเลิฟ เพื่อจะได้สร้างบ้านให้ชายเลิฟได้อยู่นะครับ ก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย เลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ